โอเคผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะกราบสวัสดีสุภาพบุรุษที่หน้าตาดีนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีสุภาพสตรีที่น่ารักทุกท่านทุกๆคนเลยนะครับผมก็ ครับผมวันนี้พบกับผมแล้วเจอ อีกแล้ววันนี้ผมไม่ได้จะมาเล่นเกมหรืออะไร จะบอกว่าที่ผมไม่ได้ลงคลิปเลย หลายวันที่ผ่านมาหรืออาจจะเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นี่เพราะว่า ผมติดงานจริงๆ ตอนนี้ผมขึ้นม.2 แล้วนะครับ เรียนก็หนักขึ้นนะครับ ผมคิดว่านะครับ ใครที่อยู่ม.หรืออยู่อะไรน่าจะเข้าใจดีนะครับ ว่าการที่ งานเยอะผมพูดไม่ถูกก็ ขอบอกท่านผู้ชมตรงนี้เลยนะครับ ว่าผมไม่ได้หายไปไหนหรือไม่ได้ปิดช่องแต่อย่างใด ครับ ใครที่ยังไม่รู้ว่า จะรับข่าวสารจากผมได้ยังไง ง่ายๆครับ ตรงนี้ มีคำว่า Facebook กับ Facebook Fanpage อยู่กดเข้าไปตรงนี้เลยครับ เด้งเข้ามาเลย เด้งก็ว่า นี่ หรือใครขี้เกียจสามารถ ดูใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ จากเน็ต ใครทักเฟซอะไรมาอีก ตัดคลิปตอนมาเลย อ่ะมากันแล้วอ่ะดูต่อนะครับ นี่เพจของผมนี่ สามารถเข้ามาที่ได้ที่เพจเข้ามาดูที่เพจตรงนี้ได้นะครับ เอาใครที่ยังไม่รู้นะครับ ให้พิมพ์ facebook.com/gamer00 ก็ slash นะครับ ก็เจอแล้วนะครับ หรือ จะอะไรก็ได้ โอ้ยใครเฟซเด้งอะไรมา ก็รอไปสักหน่อยนะครับ ไม่เท่าไหร่หรอก ก็คงจะต้องจบกันไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านี้ครับ เนี่ยเห็นว่าท่านผู้ชมผมก็ประกาศในนี้ตลอดในเพจตลอด ก็ทำมีคนดูก็ดีนะครับ ใครที่ยังอยากรู้เรื่องอะไรในแฟนเพจสามารถเข้ามาถามได้ หรือเข้าจะมาที่แฟน Facebook ส่วนตัวนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาได้ ใครแอดเพื่อนไม่ได้บอกผมนะครับ ทักแชทมาเลย นะครับ ขอบคุณครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมถ้าชอบไปกดไลค์ถูกใจกดแชร์ถ้าไม่แชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ แล้วครับบ๊ายบายเย้แล้วอย่าลืมเจอกัน